มีความกรณีมาแล้วมาถึงคนนี้แล้วเปิดจังหวะเดียวครับ
สีดำ ส่วนทางฝ้าฟังกระโพนั้นก็
โดนสวนกลับขึ้นมา
ว่าลุ่มแม่น้ำชีนะครับ เดินทาง
ขวาแม่แต่ว่าโดนสกัดออกเส้นหลังไปครับ เป็นบอลมุมธงของสีขอรภู
สุรินทร์อะคาเดมี่ เท้าขวาไม่ผ่านของกระโพ ติดทูตสุรินทร์ซิตี้ออกมาที่หมายเลข 9
เล่นสั้นๆไม่มีล้ำหน้าเล่นง่ายมากครับ พื้นที่ใต้อาคารเรียนด้านหน้าก็ใช้ได้นะครับร่ม
อยู่ที่ สุรินทร์
ร่มครับ ใช้ได้เลยครับ
กระโพ
บริเวณอาคารเรียน
สุรินทร์
เป็นที่พักพิงนักกีฬาได้ครับ
กระโพอีกครั้งหนึ่งทางกราบซ้าย หมายเลข10ตักเข้าไปจะหายหมายเลข21แต่ก็ไม่ทัน
เพื่อน มาที่ 11
ผ่านของสุรินทร์
ไปทางด้านขวา
กระโพ
ขวาเกี่ยวมาโดน
สุรินทร์ ทาง
แต่วงความบอลยังไปไม่ถึงประตูครับมีโอกาสไหมเล็กเจตรงนี้แล้วครับเข้าขวา
วางเกมของ คุณสตาฟโค้ช
ถึงตั้งแต่เพื่อนหลอกไปหลอกมาอยู่
ขวาอีกครั้งหนึ่งหมายเลข9ลุกไปถึง ตัวเฝ้า
เด็กหญิงก็เล่นได้นะครับเนี่ยเด็กวันก็เด็กผู้หญิงโอ้เล่นดีครับหลายทีมครับโอ้เห็นทางด้าน
นี้ หมายเลข 9 ยังได้อยู่ที่กระโพ
ทีมทางนู่นเลยครับทาง
ขึ้นมาก็ไม่ผ่านสุรินทร์
ท่าตูมเนี่ย เห็นนักเรียนหญิงเนี่ยโอ้โห
กระโพ
เล่นทีมชาติแน่นอนเลย
ลูกออก มา10ตัดด้วยเท้าขวา
ทุ่มเรียกเส้นมาบอลออกไป
ยาวลูกนี้ส่องไปเท้าเอา
แต่ว่าโดนเรื่องของตะโมงเป็นตามไปทำไมเคลียร์ไม่ขาดครับ
โอ้เครื่อง สุรินทร์ว่ายังไง
สีขอแม่ยังได้อยู่ที่ตะมง
สุรินทร์ยกลูกนี้
สีขอต่อท่อนสวยลูกนี้ไปที่แดนกลางนะครับ
ไม่ผ่าน มาให้หมายเลข9ของสุรินทร์ ยังติดอยู่ที่กัปตันทีมของละโพ
ตะมงทุ่มในแดนของ
หมายเลข 8
สีขอตะโม ยัง 1-0 อยู่ครับ
ติดกระโพอีกครั้งหนึ่งถือ ยกขึ้นมาแต่ไม่ผ่าน
พ่อค้าแม่ค้าก็ขายของตามสะดวกเลยครับ
ของกระโพอีกครั้งหนึ่ง หลบขึ้นไป
มีคนถามว่าได้เก็บเงินไหมไม่เก็บครับ
ตัวสุดท้ายของกระโพ
เอากำไรไปเลย
รูปร่างใช้ได้เลยครับตัวนี้นี่
ยกมาแม่ แต่บอลไว้ก็บอกว่า
ที่สุรินทร์หักเข้าข้อขวาลูกนี้
จะนั่งคนแรกเหรอ
ไม่ผ่านเอาทำยังไงโอ้โห
ไม่มีการเก็บ
ผู้รักษาองค์การบริหารส่วนตำบลสนมแล้วก็
ยังมีเวลาครับตะมูนี่ โดนนำ 1-0
ท่านปลัดอิสระวงฉลาดนะครับผู้ประสานงาน
ยังมีเวลานี่ก็ยังครึ่งแรก หมายเลข7 ว่ายังไง
ผู้ดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดอย่างนี้
แม่ไม่ใส่ครับการทีมก็หาจังหวะเดี๋ยวยิงลูกนี้มาโอ้ประตูเท้าเซกัน
ของ โรงเรียนบ้านทัพไทยเจ้าของสถานที่
แม่ ว่าจะจับตะกูจับไม่ทันครับโดนจับไม่อยู่
สุรินทร์ทุ่มมา ลุกไปถึงแผงกองหน้าหมายเลข 25กับหมายเลข18
ลูกนี้เร็วแรงเหลือเกิน ตีเข้ามาแล้ว
หมายเลข9
บอลลงพื้นเพื่อนตามลงไปช่วยหาบอลขึ้นมากระชากไปที่ด้านขวา
จะเปิดหรือจะปั่นเลยครับ
ไต่เส้นไป
ปั่นดีมีประตู
เล่น
ยกด้วยเท้าขวาลูกนี้
ใจดีไม่เป็นปัญหาเลยครับ
โอ้โห
แต่มงก็ได้แต่มงหลอกคนนี้หลอกลองเลยใช่ไหม
ยังติด ที่กัปตันทีมของกาโพ
ปั๊มบอลขึ้นมาได้
ใส่เท้าขวาขึ้นมาไม่ผ่านสุรินทร์
สีขอรภูมิไม่ให้ผ่านครับ
ติดอยู่ที่กระโพ
ยกยา
ผู้ให้การสนับสนุนลูกหลานเราตัวเล็กๆนะครับ ของสุรินทร์เราเริ่มพัฒนา
แล้วก็เล่นต่อเลย
เอาเรียบร้อยโอ้โห เป็นประตูแล้วครับ สุริ
ไปเช็ค
หมายเลข20 สักดูลูกนี้ก็
อายุเช็คอะไร ประตูทางของทุกทีมครับ
ที่หมายเลข 9
เปิดเข้าไป
ไม่ผ่านของกะโพ
กระโมงว่ายังไงแม่
21กะโพหมายเลข21ตาเข้าขวางมา
กระโมงแม่โดนลุมสองไปไม่ได้เอานะครับรอช้าแล้วว่ากันต้องตีเสมอให้ได้เป็นอย่างต่ำ
ไม่ทัน เป็น เซเว่นวัน
เพื่อจะได้ลุ้นจุดโทษบ้างว่ากัน
กับบ้านตูม
หลอกมาเสียอะไรเวลาเสีย
ลูกกูเตรียมให้พร้อมนะครับ
จับบอลไม่อยู่มันจะยิงออกมาได้ครับ11ของสีของ
เท้าซ้าย
ถ้าเล่นง่ายคือบอลเล่นตามพื้นก็จะง่ายบอล7
ยกขึ้นมาทะลุ
คน เล่นตามพื้นจะง่าย
คือไม่
แต่วงขึ้นเร็ว
ที่หมายเลข 9หมายเลข9 ต่อหมายเลข 9ให้หมายเลข10 ของกระโพตัดเข้าขวางสนามไปให้เจ้าตัว
สีขอบางบอลให้เพื่อนยกขึ้นมา
สกอร์เสมอกันแล้วหวบจีเข้ามาหักเข้าโอ้ย วันนะครับกับบ้านตูม ตูกูลไปตรวจ เอกสารหลักฐานให้เรียบร้อยนะครับ
เปิดเข้ามาใหม่ประมงแม่แต่ว่าโดนสวนในวันเดียวมา
เชิญครับ
ยิงเข้า
เลข
ถูกเกี่ยวทันทีครับ
20 ตักลูกนี้นี่ วันนี้งานเยอะ
แต่งตัวแล้วต้องได้เล่นกัน ไม่น้อยก็มาก
งานบุญงานบวชงานกฐินงานแต่งมากมายสารพัดงาน
ประมง
ยังจะต้องมีงานที่จะต้องรับผิดชอบโดยเฉพาะเจ้าของสถานที่
ถ้าเดินตัวยาวคุณสรก็มาแล้วครับมาแต่เช้าแล้วแหละเพิ่งออกจากห้องทำงานมา
ได้อยู่ที่กระโพ
ชมกองเชียร์ลูกหลานทุกวันครับ
หมายเลข 13ไปหมายเลข17ว่ายังไง ติดที่หมายเลข18ของสุรินทร์ใช้เหลี่ยมตัวบังไว้ก่อนแล้วพลิกเข้าสวยงามลูกนี้ มาแล้วหมายเลข 20 วัด
บอลวันนี้เข้มข้นครับ หมายเลข2ตัวแล้วนี่เปิดไปเพื่อน
นี่เป็นการสร้างนี่เปลี่ยนเจ้าตัวเล็กมาแล้วครับนี่หมายเลข 17 นี่ของสุรินทร์ยังติด
ว่างๆทางขวา ยกมาไม่ดีจังได้ไปทางซ้าย นี่เกี่ยวล็อกอยู่
เอาหมายเลข 21โอ้โห
ได้ฟาวครับ
ติดที่ของสุรินทร์นะครับ
บอลไปคน
เอาขวามาที่หมายเลข 9 หมายเลข 9 มาให้
คู่ที่2น้องศรีกับเซเว่นวันนะครับสำหรับ12 ปี
โอ้ เป็นลูกฟ้าแล้วครับ
ตระมงครับตระมงได้
ไปเท้าขวาไปที่หมายเลข 13 14 14 มาที่
ตีไข่แตกก่อนก็ยังดีครับว่ากัน ไปแล้วเอาตัวไปแล้ว18โอ้แต่ว่า
18กัปตันทีมยกมาให้หมายเลข
บอลเป็นประตูของทีมสีขอระบุ
10ขวาเพื่อนหาเข้าซ้าย ยังติดขวางอยู่
สีขอประตูตัวจริงครับจับตลอดครับประตูคนนี้
ได้ที่หมายเลข 13 กับตันทีมของกระโพ25หมายเลข8 เข้าขวา
เกี่ยวเข้ามาไม่ให้ไปครับ
ติดที่หมายเลข 15 ยกขึ้นไปให้หมาย
ติดมาก็ติดบล็อก
เปลี่ยนเลยครับ
ได้บอลออกข้างไปได้ทุ่มสีขอระบุ
ตอนนี้ก็ ในเซเว่นวันแล้วโรงเรียนมัตตูมนะครับไปตรวจสอบเอกสารหลักฐาน ที่
สีขอแม่จะโอ้สีขอ
ทางกองอำนวยการนะครับ
ได้ฟาวแล้วตระโมงครับ ยุวชนนักเรียนครับ
เลข 20
นักเรียนไม่เกินป .6 ครับ 12 ปี
ยกลูกนี้โอ้โห
ไม่เกินป .6 เอาว่าไงโค้งกระประตูขวา
ส่งเข้าประกวด แดนลุ่มน้ำชี
ได้ไหมโอ้ สวนแล้วเนี่ยโอ้แถวสองเต็มพอดีก็แต่ว่าบอลเหินข้ามคานไป
เท้าขวา ติดที่สุรินทร์มาที่หมายเลข13 ของกระโพติดที่สุรินทร์ครั้งหนึ่ง
สีขอก็ ลงทีมได้ครับ เล่นกันอารมณ์ดีเหลือเกิน
หมายเลข 18
ยิงไม่เข้าหัวเราะเลยครับ หมายเลข
ไปแล้วหมายเลข18เข้าซ้ายทำยังไงลำเลียงแต่ยังติดหมายเลข9
มีสุขภาพดีมีน้ำใจนักกีฬาแล้วก็เป็น บุคคลที่มีคุณภาพของชุมชนของเราต่อไป
แล้วถึงหมายเลข18ของสุรินทร์คืนกลับคืนมา
รางวัลจะไม่เยอะครับแต่ว่ามากด้วยคุณภาพ
หลอกลากเลื้อยไปแล้วหมายเลข14แต่ยังติดที่
ที่แข่งขันเพิ่งจะวันแรกแล้ว
ของกระโพ กัปตันทีมมาเข้าขวาลูกนี้โอ้ติดตัวสุดท้ายของกัปตันทีมเช่นกัน ไปอีกแล้วของระบบหมายเลข9ของสุรินทร์เลยครับ
สีขอ จ่ายทางดีตรงนี้
หมายเลข 25 ตัวต่อตัวเดียวต่อเดียว
ไปเองดีทางด้านหมายเลข
ลูกนี้หักเข้าซ้าย
90ยิงลูกโพแต่ว่าแพ้
ยังติดที่หมายเลข 20
โอ้หาหน้า
หมายเพื่อนหมายเลข18เอาขวาลูกนี้ยังติดของกระโบหมายเลข8ติดหมายเลข9ลูกมาถึงหมายเลข26 21ของกระโบ
จุดประสงค์หลักให้นักเรียนเยาวชนได้เล่นกีฬานะครับ
ไปแล้ว 18
ได้ฝึกฝนทักษะด้านกีฬาฟุตบอล
13 18
มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงครับ
โอ้ให้มาหมายเลข
สติปัญญาแรงออก
13 ยกด้วยเท้าขวา
หลังจากที่เล่นที่โรงเรียนมาทุกวันครับ
ให้กับเพื่อนหมายเลข18ตักเข้าไปลูกนี้ติดที่หมายเลข20 20 ให้มาที่ 13 13ไม่ผ่าน
แต่โมไม่ให้ไปครับ แต่ว่าแม่สีขอหนังยาวทีเดียว
14ของสุรินทร์เข้ามา
แต่ของบอลเข้ามาโดนตัดที่ตะวง
18 18 ไป ยังไง
นี่ก็แม่เล่น
25 โอ้โห อาการที่หมายเลข13ลุกขึ้นไปอีกติดที่
รุ่นนี้ไม่มีลีลาไม่มี บอลที่ของทางที่50แล้วแม่
17 โอ้
รอดขาไม่ไป
ว่า
น้องๆหนูๆเด็กนักเรียน
จะหาผู้ชนะให้ได้
ซื้อขนมก็เอาเศษขนมมาทิ้งในถังขยะด้วยนะครับ
หมายเลข 10 หมายเลข 10เจอหมายเลข 9 หมายเลข10เจอหมายเลข 9ไม่เกี่ยวว่าผู้ชายหรือผู้หญิงโอ้ย
ทิ้งถังขยะด้วย ฝึกนิสัยความ รัก
ยกด้วยเท้าซ้ายยัดเข้าไป
ผู้ที่สองนายฤาษีจากสนมจากเจเซเว่นวันจากจอมพระนะครับ12
ติดที่บอลครั้งหนึ่งสุรินทร์
ปี
หมายเลข20นี่
ก็มาแถวได้เลย
ร่างกายสรีระนี่ดีเหลือเกินหนักเข้าขวาลูกเดียว
ถ้าคิดความพร้อมแล้วก็มาแถวได้เลยครับ
ที่หมายเลข 17
วางไว้เลย เกี่ยวไปเลยครับ
ที่หมายเลข 9 ที่หมายเลข 25
ไปง่ายๆ คืนมาอีกทีหนึ่งสำหรับสีขอหมายเลข7 แต่ออกขวามาแล้วเข้ากลางมาจนถึงแบบนี้ครับ
ที่ 14 ของกระโพ ยัดเข้ามาตรงกลาง
ก็นำข้อบกพร่องไปแก้ไขต่อไปครับ
ที่หมาย อ้าว อย่างไรหมายเลข21วืดไปนิดนึงหมายเลข
นักกีฬาทุกคนไปแถวเลยครับ
20ทำไง เข้าขวา
น้ำใจนักกีฬา
ลูกนี้ ไหวไปทะลุไปเลยโอ้
ขอเสียง ใจให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
ยโอ้
สองทีมชายคู่แรกผ่านไปแล้วครับ
โอ้ โอ้ กระโพทำยังไง
ภูมิใจภาคภูมิใจครับ
กระโพหักเข้าขวาลูกนี้มันติด
สิ่งที่ได้ก็คือประสบการณ์ของลูกหลานเรา
โอ้ ติดบัง
โดย
แล้วของกระโพ
โค้ชบอก
เบียด
ก็
เบียด
ครูนิยมคงบุตรก็ตามมาครับ
อ๋อ เอา ขา ไม่ผ่านหมายเลข8 14 14 14ขึ้นมา17 17คือมาติดที่13ของไอ้ที่โอ้ ไม่ผ่านของกระโพที่หมายเลข8หมายเลข8 13 4ไปให้กับศูนย์หน้าตัวพ่อแต่ไม่ผ่านหมายเลข20ของกระโพเอาอย่างติดหมายเลข18เข้าขวาลูกนี้ติดก็ไปอีก20 18 18อ่านหมายเลข8 14 14 13 18 14 18ขึ้นไปให้เพื่อนทะลุมาถึงหมายเลข21ผ่าน15 15 18 14ของสุรินทร์นะครับ หมายเลข9จะได้ที่สุรินทร์15 15กับ10เอาละครับ
ครับนี่จากอำเภอจอมพระเป็นอะคาเดมี่นะครับนี่
เลข 20ปันเท้าขวาแต่ก็ติดที่ของสุรินทร์
ครับนี่ครับไม่ใช่กระเทยนะครับผู้หญิงแท้ครับ
อ้าว
ผู้หญิงนะครับนี่ไม่ใช่กระเทย
ได้อยู่ หมายเลข 25 25กระชากลากเลื่อยให้ไม่ให้
ว่าผู้หญิงก็ยังเล่นได้ครับ เล่นดีด้วย
มาที่หมายเลข
อะคาเดมี่ของจอมพระครับแม่ผมคุณทราบ
8 ไปอีกแล้ว ยกลูกนี
ถามผู้ฝึกสอน้เลยนี่ก็หนองกรุงศรีนี่นะครับว่าหนองกรุงศรีเรานี่แหละครับ
ครับ เสมอกันก็ยิงลูกโทษ
ติดหนองกรุงศรีเล็กครับติดกับหนองกรุงศรี
ครับกูโห หมายเลข10นี่โอ้อ้าว
สกอร์ขึ้น0-0ด้วยสกอร์น่ะสกอร์ใส่0-0
เสมอกัน1-1ก็ยิงลูกโทษแล้วครับ
แต่นี่เสริมทั้งสองข้าง
ห่างละ3
หนองกรุงศรีไปเส้นชัยแรงไปหรือเปล่าตรงนี้
ขึ้นไปฝีมือ และที่
โอ้
ติดในคู่
เอาไม่อยู่ครับ
ของจริงตอนนี้มาดวลกัน กระโพยยิงลูกนี้ไม่เหลือเลยครับ สุรินทร์อ้าว
โอ้ไปแล้วครับนี่
1เข้า1สุรินทร์
โอ้โห
เอาเรียบร้อยแล้วครับ
ผ่านเสาเลยครับ
โพยิงเงิน
โอ้ ครั้งที่สามครับ
อ้าวไม่เข้า